มาถึงแล้วนะคะบ่อเกลือโบราณหนึ่งเดียวในประเทศ แล้วก็หนึ่งเดียวในโลกนะคะ ไปจ้าเรากำลังจะเข้าไปดูด้านในกัน อันนี้ โอ้ ลูกอะไรนี่
เขาควายค่ะ
อืม
น่ะที่มึงเคยเห็น
ดูนะคะ ลูกเขาควายแล้วเอากินยังไงอ่ะ
เออมันเป็นเครือเป็นเถาอย่างงี้วะเนี่ย เหมือนมะม่วงเนี่ย
อืมเปรี้ยวเหรอคะ
เกลือเนี่ยนะ ให้เขาให้ชิมแน่
อืม
ชิมเกลือ
ชิมได้เนาะ
อืมได้ได้
เดี๋ยวขอชิม อืม นี่นะคะ ลูกเขาควายเขาจะให้ลองชิมดู
เออเขาก็ให้ตากไปให้ตากเองหน่อย
ลูกเขาควายค่ะ
มันเป็นไงอ่ะ
รสชาติ
ไม่รู้ชาติ ไปพาเขาเนี่ยนะแล้วก็มาเที่ยวเกลือไป
อืม รสชาติมันก็เปรี้ยวๆ
อันอันนี้กินได้หมดมั้งเหรอ
เปรี้ยวๆ ฝาด
เอาบอกได้นะแจเท้าเจ้า โอ้กะ เจ้าเอาแจเท้าอันนี้กินได้
ๆอืม อร่อย อร่อย ก็เป็น
วิตามินซีน่าจะเยอะเนาะ
ที่ขายของ ใช่ค่ะ เป็นที่ขายของของชุมชนนะคะ ตรงนี้ อืม อ๋อ มีน้ำไหลผ่านด้วย ขายของ หนูชิมแล้วลูกเขาควาย
อร่อยนะ
ลูกเขาควายรสชาติเปรี้ยวๆ ฝาดๆ
นี่หัวป่าด้วย
อันนี้กาแล
โอ้ มันใช่เลย โอ้อีนี่ตามมาถึงนี่เลยเหรอเจ๊นาย
นี่บางต้องมีหนวดด้วยนะนายจ๋า
โอเคเออ
หนวดนะหนวดนะนายจ๋า
เออ เหมือนมันหนวด เอ้ย คือเลยจ้านายจ๋า
อันนี้ต้องซื้อแล้วนะซื้อไม่ได้
เข้าจมูกแล้ว
อันนี้สิบบาท
พี่เขาขายไงอ่ะ
นี่อันนี้
บาท
อันนี้ก็เป็นเกลือสินเธาว์นะคะ อันนี้เกลือสินเธาว์ถุงเท่าไหร่คะแบบนี้ ยี่สิบหนักกี่กิโล
กิโลเลยนะ
น่าหนักหนึ่งกิโลกว่านะคะ
อันนี้ไปกินไหม
ถุงเท่าไหร่อันเนี้ย
ยี่สิบบาทค่ะ
อันนี้คือลูกอะไร
นี่นี่
เปรี้ยว
ไหนตัง
อืม ตรงนี้ด้านข้าง บ่อเกลือนะคะ บ่อเกลือเข้าไปข้างในนี่ค่ะ มา มาตามมาตามมา
ลงต้มตรงนี้เข้าไปดูได้เลยค่ะ
อ๋อ ซ้ายมือเลยนี่ใช่ไหมคะ นี่โรงต้มนะคะ โรงต้มคือตรงนี้ โอ้โห
ต้องไปผึ่งไหม แล้วมันเค็ม มันหวาน
อืม ถ้าหวานคงไม่หวานนะคะ อันนี้ไม่ใช่น้ำตาล อันนี้จะเป็น เอ่อ บ่อต้มเกลือนะคะ อันนี้ยังใช้กระทะแล้วก็ใช้ไฟเตาถ่านนะคะ ในการต้ม แต่อยากรู้ว่าเวลานั้นจะช้อนได้ยังไงอ่ะ เจ้าหน้าที่เขา เจ้าหน้าที่
ต้องต้องห้าชั่วโมงนะคะ ถึงจะตักครั้งหนึ่ง
อ๋อ อันนี้เราได้กี่ชั่วโมงแล้วคะ เราจะดูตรงไหน
อันนี้ยังไม่ได้ที่นะประมาณสองชั่วโมงกว่าๆค่ะ
อ๋อ อันนี้สองชั่วโมงกว่า
เราต้องคอยเติมไฟเรื่อยๆนะคะ
อืม ต้องใช้
อันนี้คือ
อันนี้เป็นบ่อพักค่ะบ่อจริงๆอยู่ตรงนู้นนะคะตักจากตรงนู้นมานะคะ
อืม บ่อพัก อืม คือเวลานั้นเราจะต้มเกลือทั้งหมดครั้งละห้าชั่วโมงห้าชั่วโมงถึงจะตักครั้งหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม แล้วก็ค่อยเติมไฟเข้าไปอย่างนี้นะคะ
ไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยรอตักอย่างเดียว
รอตักอย่างเดียว น้ำน่าจะเค็มเหมือนน้ำทะเลไหมคะ
เค็มมากกว่าค่ะลองชิมดูได้
เค็มมากกว่า
ชิมได้ชิมได้
อืม
อันนี้กระป๋องนะใช้ตัก
อันนี้ กระป๋องที่เขาใช้ตัก นี่คือบ่อเกลือ
อ๋อนี่บ่อเกลือ
ไม่ บ่อน้ำบ่อน้ำ
บ่อพักเกลือค่ะ
บ่อน้ำที่เขาอันนี้ อืมใสมากเลยนะ
ใส่
นะ ขอชิม
เลยค่ะ นี่บอกเนี่ยเกลือดิบนะคะ
อืม เหมือนเกลือละลายน้ำเนาะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่า
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยใส่มาจากใต้ดินมาเลยมันกองหินกองทรายมาหมดแล้ว
อืม อ๋อค่ะ เนี่ย
ค่ะ
สุดยอดเลยอะแบบอันนี้เนาะ
แล้วก็มันก็ขาว ธรรมชาติเลยนะไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่ฟอกใช่ไหมคะ แล้วใส่ไอโอดีนไหมคะอันนี้
แล้วตอนนี้ยังไม่ใส่ค่ะเพราะว่า
อืม
เราจะต้องชั่ง ให้ได้อัตราส่วนหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลต่อน้ำไอโอดีนสามสิบซีซี
อืม มันถึงจะ
มาตรฐานในมาตรฐานได้รับอย.
เออ มาตรฐานอืม
ด้วยนะกลุ่มเรานะคะ
ค่ะเกลือโบราณต้มที่เดียวหนึ่งเดียวในโลกนะคะ อันนี้ดูสิคะ ด้านข้างนะ
ผ่านความร้อนนะคะสองร้อยองศานะคะเดือดปุดๆเลยค่ะ
อืม
เชื้อโรคไม่ต้องถามถึงนะคะ
อืม ตายไปตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะ แล้วก็ไม่มีสารตะกั่วนะคะ
เพราะว่ามันเค็มเนาะ อ
คือไม่มีโซล่าเบนซินไหลลงในบ่อนะคะ
ืม อืมเรามีวิธีเช็คใช่ไหมคะพี่
ถ้าบ่อเราจะกั้นอย่างดี ก็มันไม่มีอะไรไหลไป
ทีเนี้ยค่ะ จะได้เกลือ
ค่ะขาวมาก
เกลือสดๆขาว โอ้ น่ากินเนาะ
ไม่มีสารไม่มีสารฟอกเลย
อ้าปากเลย
โอ้ นี่ ตรงนี้คือบ่อเกลือเลยนะคะ เป็น เป็นบ่อที่ ที่ ที่แบบว่ามีน้ำเกลือผุดออกมานะคะ มันก็จะ นี่เป็นเกลือโบราณเลยค่ะ อายุแปดร้อยปีแล้วนะคะ เอ๊ะ
แล้วตักจากนี่เหรอ
โอ้โห มันลึกมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ อันนี้คือเขาจะทำให้ดินตรง ตรงกำแพงไม้นะคะ เขาจะทำให้ดินแบบว่าไม่ ไม่เข้ามาใน ในน้ำเกลือเนาะ ตรงเนี้ย แล้วก็จะให้มันค่อยๆซึมผ่าน ผ่านไม้เข้ามานะคะ ถ้ามันได้เยอะๆ เขาก็จะตักไปไว้ที่บ่อ
เอาเอาเอา
โอ้ อันนี้จะเป็นวิธีการตักน้ำเกลือขึ้นมานะคะ โอ้ แล้ว
อ๋อตักใส่ไม้ก็เออ
รางไม้ก็จะไหลไปตามที่อันนี้นะคะ อืม นี่
ก็ถ่ายธรรมดา
นี่นะคะ
เราไม่ต้อง
อันนี้จะเป็น ไม้เหมือน เหมือน เขาเรียกอะไรอ่ะ เออ เหมือนเคนนะคะ เป็นไม้เคน แต่ว่าเขาทำเป็นไม้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเหมือนยกยอนี่นะคะ แล้วเขาก็จะดึงลงไป
ยกขึ้นมาโดนหน้า
แล้วก็อันนี้ นี่ค่อยๆค่อยๆขึ้นมานะคะ นี่
เค็มเค็มบ่ครับปีนี้
เค็มมากเลย เอาจิ้มดูจิ้มดู อร่อยกะ นี่แล้วก็เขาก็จะนี่นะคะ เท
ท่อลงไปถึงโน่นเลยใช่ไหม
เทลงมา
ครับ
กระทะเลยใช่ไหม
ครับผม
รอกี่วันถึงจะตักได้คะหรือว่าไง
อย่างนี้มันก็ซึมมาเรื่อยๆครับ ตักได้เรื่อย
อืม
ไม่มีการแห้งเลยนะ
ๆครับผม
นี่ค่ะ เขาก็จะอันนี้น้ำมันก็จะไหลมาอันนี้เขาเรียกว่า สมบัติในดินนะคะ เออสมบัติในดินนี่
บ่อทองครับ
โอ้โหบ่อทอง
บ่อทองคำขาว
อืมสุดยอดเลยนี่นะคะแล้วเขาก็จะค่อยๆยกขึ้นมานะคะ นี่ ดึงแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนคันโยกที่จะช่วยผ่อนแรงเขานะคะนี่ นี่ แล้วก็
ไปลงต้มผมว่า
นี่เขาจะเอาไปลงต้มโอ้โห นี่
ครับผม
เดินของเขาคนมันก็
นี่
ตายดิ
นี่นะคะ เป็นคันโยกอย่างนี้นะคะโอ้
ไม่ได้ครับ
สุดยอดสุดยอดมากๆของขายในชุมชนนะคะเป็นเกลือเสริมไอโอดีนสครับขัดผิวอะไรต่างๆนะคะพวกนี้
หอมนะหอม
หอม
ฝาลองนะ ห้า ครบร้อย
นี่นะคะอันนี้ข้าวสาลี
แล้วอะไรป่ะ
ข้าวสาลีเขาเอามาคลุกน้ำตาลแล้วก็ใส่ ใส่เอ่อมะพร้าวแบบนี้นะคะอร่อยมากเลย
ของพี่ต้น เอาข้าวเหนียวปนไหม ไกด์กันน่ะเป็นห้า
เอาข้าวต้มไส้กล้วยให้หน่อยค่ะ
เอาแต่ข้าวสาลี
หน้าไซเกอร์แบบ
เนี่ยอันนี้กล้วยเปล่าๆได้ได้
กล้วยหนึ่งไกด์ข้างหน้าน่ะ
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวนับยังไงข้าวต้ม
อร่อยอร่อยไม่อร่อยถามพ่อครัวใหญ่ดูนะคะเนี่ยอร่อย
ไม่ไม่เอากล้วย
สาลี
สุดยอดสุดยอด
ตาม
ได้นะคะบ่อเกลือสินเธาว์โบราณนะคะที่ ที่อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะคะ สามารถแวะมาดูมาชมมาอุดหนุนเป็นกำลังใจให้พ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่กันได้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม Tatar Life Yogurt ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ